รู้สึกเหมือนมีใครบางคนใกล้ตัวที่ปากบอกว่าหวังดี แต่การกระทำกลับสวนทาง ดูเหมือนเป็นมิตร ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ลึกๆในใจ คุณกลับรู้สึกแปลก เหมือนมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ความรู้สึกไม่สบายใจ ราวกับสัญญาณเตือนภัยในใจคุณกำลังดังขึ้น บอกคุณว่าเบื้องหลังรอยยิ้มนั้น อาจซ่อนอะไรบางอย่างที่ไม่น่าไว้ใจนัก นักจิตวิทยาชื่อดังอย่าง Carl Jung เคยพูดถึงเรื่องเงาในจิตใจของมนุษย์ เงาก็คือด้านมืดที่เราพยายามซ่อนเร้นเอาไว้ ด้านที่เราไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับ แต่มันก็มักจะแสดงออกมาโดยไม่รู้ตัว ผ่านวิธีที่เราปฏิบัติต่อคนอื่น โดยเฉพาะเวลาที่เรารู้สึกเกลียด อิจฉา หรือไม่พอใจใครบางคน ความรู้สึกด้านลบเหล่านี้อาจถูกเก็บงำเอาไว้ แต่มันก็มักจะทิ้งร่องรอยเอาไว้เสมอ เป็นสัญญาณเพียงเล็กๆ ที่บ่งบอกความไม่ชอบมาพากล และวันนี้เราจะมาเปิดเผยสัญญาณเหล่านั้นให้คุณรู้ 7 สัญญาณลับๆ ที่บ่งบอกว่าใครบางคนใกล้ตัวคุณอาจกำลังแอบเกลียดคุณอยู่ แม้พวกเขาจะพยายามปกปิดมันมากแค่ไหนก็ตาม รู้ไว้จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ สัญญาณแรกที่ต้องระวังคือการดูถูกแบบประชดประชัน คนที่แอบเกลียดคุณนั้นมักจะไม่แสดงออกตรงๆ พวกเขาชอบแอบเหน็บแนม พูดจาประชดประชันแบบเจ็บๆแสบๆ แกล้งทำเป็นพูดเล่น แต่จริงๆ แล้วตั้งใจให้คุณเจ็บ โดยเฉพาะเรื่องที่รู้ว่าคุณเป็นจุดอ่อน และพอคุณเริ่มรู้สึกไม่ดี พยายามทักท้วง พวกเขาก็มักจะทำเป็นท้องไม่รู้ร้อน พูดกลับมาว่า ล้อเล่นน่ะ คิดมากไปได้ หรือบอกว่าคุณไม่เข้าใจการเล่นมุกเอาเสียเลย นี่แหละคือกลยุทธ์ชั้นยอดของพวกเขา แยบยลจนคุณตั้งตัวแทบไม่ทัน เพราะมันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ในขณะที่อีกฝ่ายยังคงเสแสร้งทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บอกว่าแค่หยอกเล่นเฉยๆ แต่เชื่อเถอะว่าไม่มีใครชอบโดนล้อเลียนเรื่องเดิมๆซ้ำๆหรอก ยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียความรู้สึกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบพูดจาประชดประชันคุณบ่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องเดิมๆที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ นั่นอาจไม่ใช่แค่การล้อเลียนธรรมดา แต่มันอาจเป็นสัญญาณของความเกลียดชังที่ซ่อนอยู่ก็ได้ Carl Jung อธิบายว่า เงาในจิตใจของเรามักจะถูกฉายออกไปยังคนอื่น โดยไม่รู้ตัว ดังนั้นเมื่อใครบางคนจงใจใช้คำพูดประชดประชัน เพื่อโจมตีจุดอ่อนของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นอาจเป็นการเปิดเผยด้านมืดในใจของพวกเขาเอง ด้านที่พวกเขายอมรับไม่ได้ และพยายามซ่อนไว้ให้พ้นสายตาคนอื่น สัญญาณที่2ที่บ่งบอกว่าคนใกล้ตัวอาจเกลียดคุณ คือการแอบแทงข้างหลัง ถ้าคนใกล้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณกำลังไปได้ดี ประสบความสำเร็จ หรือเติบโตขึ้น พวกเขาอาจรู้สึกอิจฉา และพยายามหาทางขัดขวางคุณอย่างแนบเนียน ซึ่งการแทงข้างหลังไม่ได้หมายถึงการทำร้ายร่างกายเสมอไป แต่มันอาจมาในรูปแบบของคำแนะนำที่ผิดๆ การสื่อสารที่บิดเบือน หรือความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่เมื่อรวมๆกันแล้ว กลับกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ฉุดรั้งคุณไว้ สมมุติว่าเพื่อนหรือคนในครอบครัวของคุณชอบลืมบอกข้อมูลสำคัญให้คุณ ละเลยรายละเอียดสำคัญหรือทำอะไรบางอย่างที่สร้างปัญหาให้กับคุณโดยไม่ตั้งใจ ถ้าเป็นครั้งสองครั้งก็อาจจะพอเข้าใจได้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นซ้ำๆ และบ่อยครั้งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญของคุณ เช่น ก่อนสอบ ก่อนสัมภาษณ์งาน หรือก่อนวันสำคัญต่างๆ คุณควรตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่า ทั้งหมดนี้เป็นแค่เรื่องบังเอิญจริง ๆ หรือพวกเขากำลังแอบแทงข้างหลังคุณกันแน่ แล้วอย่ามองข้ามสัญญาณที่ 3 นั่นคือการแข่งขันแบบเงียบๆ เคยสังเกตไหม บางคนไม่ว่าคุณจะทำอะไร พวกเขาก็ต้องหาทางเอาชนะคุณให้ได้ทุกครั้ง ทุกครั้งที่คุณประสบความสำเร็จ พวกเขามักจะเบี่ยงเบนความสนใจไปที่ตัวเอง หรือพยายามลดคุณค่าความสำเร็จของคุณ เช่น ถ้าคุณเล่าเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นกับคุณ แทนที่จะแสดงความยินดี พวกเขากลับเล่าเรื่องของตัวเองขึ้นมาบ้าง เพื่อกลบความสำเร็จของคุณ หรือถ้าคุณบอกว่าคุณทำอะไรสำเร็จ พวกเขาก็จะรีบพูดว่า ฉันก็ทำได้ หรือของฉันยิ่งกว่านี้อีก พฤติกรรมแบบนี้บ่งบอกถึงความไม่มั่นคงในจิตใจ พวกเขารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า จึงต้องพยายามแข่งขันกับคุณตลอดเวลา เพราะการเห็นคุณได้ดีไปกว่าเคนั้นทำให้พวกเขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ถ้าทุกครั้งที่คุยกับคนคนนี้ คุณรู้สึกเหมือนกำลังแข่งขันกันอยู่ตลอดเวลา นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าพวกเขากำลังอิจฉาคุณอยู่ลึกๆ ยุงอธิบายว่า คนที่ชอบฉายเงาออกมา มักจะมองเห็นในตัวคนอื่น ในสิ่งที่ตัวเองไม่มีหรือทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น ใครที่รู้สึกด้อยกว่า ก็มักจะพยายามลดคุณค่าคนอื่น หรือแข่งขันกับคนอื่น เพื่อกลบเกลื่อนปมด้อยของตัวเอง ไม่ให้ตัวเองรู้สึกแย่ สัญญาณที่ 4 คือการสนับสนุนแบบขอไปที คนที่แอบเกลียดคุณนั้น อาจจะทำเป็นสนับสนุนคุณ แต่จริง ๆ แล้วพวกเขาไม่ได้หวังดีกับคุณจริง ๆ หรอก เวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือ พวกเขามักจะมองว่าปัญหาของคุณเป็นเรื่องเล็ก หรือหาข้ออ้างต่างๆ นานา เพื่อปฏิเสธที่จะช่วย ส่วนเวลาที่คุณประสบความสำเร็จ พวกเขาก็จะแสดงความยินดีแบบขอไปที ไม่มีความจริงใจอยู่ในน้ำเสียงหรือแววตาเลย พฤติกรรมแบบนี้จะเห็นได้ชัดในช่วงเวลาสำคัญของชีวิตคุณ เช่น งานแต่งงาน งานรับปริญญา หรือการเลื่อนตำแหน่ง หากคุณสังเกตว่ามีใครบางคนที่มักจะหายตัวไปในช่วงเวลาสำคัญของคุณ หรือไม่แสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณอย่างจริงใจ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าพวกเขาไม่ได้หวังดีกับคุณจริง ๆ การสนับสนุนแบบปลอมๆนั้น อาจจะดูยากในตอนแรก แต่มันจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ลองสังเกตปฏิกิริยาของพวกเขาในช่วงเวลาที่คุณประสบความสำเร็จ หรือช่วงเวลาที่คุณลำบาก คุณจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน ยุงกล่าวว่า บางคนไม่สามารถเชื่อมต่อทางอารมณ์กับคนอื่นได้ พวกเขามักจะแสดงออกอย่างเย็นชา และไม่สามารถให้การสนับสนุนคนรอบข้างได้อย่างแท้จริง ซึ่งพฤติกรรมนี้อาจเป็นผลจากการที่พวกเขาไม่สามารถจัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ สัญญาณที่ 5 คือการชอบควบคุมที่แฝงมาในคราบของความห่วงใย เคยเจอไหม คนที่ชอบบอกว่าหวังดี แต่จริงๆ แล้ว พวกเขากำลังพยายามควบคุมชีวิตคุณ พวกเขาชอบบอกว่า คุณควรทำอะไร วิพากษ์วิจารณ์ทุกการตัดสินใจของคุณ และทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง โดยมีเป้าหมายเพื่อให้คุณต้องพึ่งพาพวกเขา การควบคุมในรูปแบบนี้มักจะมาในคราบของความหวังดี และความห่วงใยทำให้ดูเหมือนว่าพวกเขาหวังดีกับคุณจริง ๆ แต่ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดทุกครั้งที่ได้รับคำแนะนำจากพวกเขา รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองมากขึ้น แทนที่จะรู้สึกดีขึ้น นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังถูกบงการหรือถูกควบคุม ยุงอธิบายว่า ความต้องการควบคุมผู้อื่น มักจะเกิดจากความกลัวที่จะสูญเสียการควบคุมในชีวิตตัวเอง คนที่ไม่สามารถจัดการกับความไม่แน่นอนของตัวเองได้ มักจะพยายามควบคุมชีวิตคนอื่น เพื่อที่จะไม่ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกไม่มั่นคงในใจตัวเอง
สัญญาณที่ 6 สิ่งที่บ่งบอกว่าคนใกล้ตัวอาจกำลังแอบเกลียดคุณ นั่นก็คือ การนินทาว่าร้ายลับหลัง คนที่ไม่ชอบคุณมักจะไม่กล้าพูดต่อหน้า แต่จะใช้วิธีพูดลับหลังแทน พวกเขามักจะบิดเบือนข้อมูล พูดถึงคุณในแง่ลบ และใส่ร้ายป้ายสีต่างๆ นานา ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ค่อนข้างอันตราย เพราะมันส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของคุณ และอาจทำให้คุณถูกคนอื่นมองผิดๆจากสังคมได้ วิธีสังเกตว่ามีคนนินทาคุณหรือไม่ ให้ลองสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้าง ถ้าอยู่ๆเพื่อนร่วมงาน หรือคนรู้จักเริ่มแสดงท่าทีเย็นชา หรือหลบหน้าคุณ ทั้งๆที่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน นั่นอาจเป็นไปได้ว่า มีคนกำลังพูดถึงคุณในแง่ลบ การปล่อยข่าวลือที่เป็นเท็จ หรือการพูดเกินจริงนั้น เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆสำหรับคนที่ต้องการทำร้ายคุณทางอ้อม เพราะมันสามารถทำลายชื่อเสียงของคุณ และทำให้คุณถูกมองในแง่ลบได้ Carl Jung อธิบายว่า คนที่ชอบนินทาคนอื่น มักจะฉายเงา หรือด้านมืดของตัวเอง พวกเขาพยายามกลบเกลื่อนความไม่มั่นคงในจิตใจตัวเอง ด้วยการทำให้คนอื่นดูแย่กว่า ดังนั้น คนที่ชอบพูดถึงคนอื่นในแง่ลบ จริง ๆ แล้วกำลังเผยธาตุแท้ของตัวเองมากกว่า สัญญาณที่ 7 คือการไม่แสดงความยินดีเมื่อคุณประสบความสำเร็จ คนที่หวังดีกับคุณจริง ๆ จะยินดีไปกับความสำเร็จของคุณ พวกเขาจะอยู่เคียงข้างคุณทั้งในยามสุขและยามทุกข์ แต่สำหรับคนที่แอบเกลียดคุณ พวกเขาจะไม่สามารถปกปิดความอิจฉาได้ คุณสามารถสังเกตได้จากปฏิกิริยาของพวกเขา เช่น การแสดงสีหน้าเฉยชา การเปลี่ยนเรื่องสนทนาทันที หรือการพยายามลดทอนคุณค่าความสำเร็จของคุณ ลองนึกภาพเวลาที่คุณเล่าเรื่องความสำเร็จให้พวกเขาฟัง พวกเขากลับตอบแค่ก็ดีนะ แบบไม่มีความรู้สึก หรือรีบเปลี่ยนเรื่องไปคุยเรื่องอื่นทันที นั่นอาจเป็นสัญญาณว่า พวกเขากำลังรู้สึกอิจฉาคุณอยู่ หรือไม่ก็กำลังแข่งขันกับคุณอยู่แบบเงียบๆยงอธิบายว่า การที่ไม่สามารถยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นได้ แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งภายในจิตใจ พวกเขามองว่าความสำเร็จของคุณ เป็นเครื่องเตือนใจถึงความล้มเหลวของตัวเอง การเห็นคุณทำได้ในสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้ ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกด้อยค่าในใจของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามลดความสำคัญของความสำเร็จของคุณ ด้วยการพูดว่า มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอก ฉันก็เคยทำได้แบบนี้มาก่อน หรือคุณน่าจะทำได้ดีกว่านี้ คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความคิดเห็น แต่มันคือสัญญาณของความอิจฉาที่ซ่อนอยู่ ถ้าคุณสังเกตว่ามีใครบางคนรอบตัวคุณ ที่ไม่เคยแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณอย่างจริงใจ และมักจะแสดงอาการหงุดหงิดรำคาญใจทุกครั้ง ที่คุณไปได้ดี นั่นเป็นไปได้สูงว่า พวกเขาไม่ได้หวังดีกับคุณอย่างที่แสดงออก สัญญาณสุดท้ายและอาจจะเป็นสัญญาณที่สำคัญที่สุด ที่บ่งบอกว่าคนใกล้ตัวคุณ อาจแอบเกลียดคุณ นั่นคือ ภาษากายที่ไม่สอดคล้องกับคำพูด ความเกลียดชังที่ซ่อนอยู่ มักจะแสดงออกผ่านรายละเอียดเล็ก ๆ ที่เราอาจไม่ทันสังเกต มันไม่ใช่คำพูด แต่มันคือกริยาท่าทางที่แสดงออกมาโดยไม่รู้ตัว เช่น แววตาที่เปลี่ยนไป หรือรอยยิ้มที่ดูฝืนๆ สีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน หรือแม้แต่ความเงียบที่น่าอึดอัด หลายคนพยายามปกปิดความรู้สึกที่แท้จริง แต่ภาษากายมักจะเปิดเผยความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เสมอ ถ้ามีใครบางคนทำเป็นดีกับคุณ แต่จริง ๆ แล้ว พวกเขารู้สึกไม่ชอบคุณ คุณจะสังเกตเห็นได้จากกริยาท่าทางเล็กๆ เช่นมือที่กำแน่นขึ้น เวลาที่คุณพูดถึงความสำเร็จ น้ำเสียงที่เปลี่ยนไป เวลาที่พวกเขาชมคุณ หรือการหลบสายตาในบางจังหวะ ยงเชื่อว่าร่างกายและจิตใต้สำนึกของเราไม่เคยโกหก แม้ว่าเราจะพยายามปกปิดความรู้สึกแค่ไหน ภาษากายก็จะแสดงออกมาอยู่ดี เพราะจิตสำนึกสามารถสร้างภาพลวงตาได้ แต่ร่างกายจะตอบสนองต่ออารมณ์ที่แท้จริงเสมอ ดังนั้น หากคุณรู้สึกถึงความตึงเครียด ความอึดอัด หรือความเย็นชาจากใครบางคน จงเชื่อสัญชาตญาณของคุณ เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนจากจิตใต้สำนึกที่กำลังบอกคุณว่า มีบางอย่างไม่ถูกต้อง การสังเกตสัญญาณเหล่านี้ต้องอาศัยความละเอียดอ่อน และการใส่ใจในรายละเอียด เพราะคำพูดสามารถหลอกลวงได้ แต่ภาษากายและรายละเอียดเล็กๆ จะเปิดเผยความจริงออกมาเสมอ สรุปอีกครั้งเกี่ยวกับ7สัญญาณที่บ่งบอกว่า คนใกล้ตัวคุณอาจแอบเกลียดคุณ คือ 1. การดูถูกที่แฝงมาในรูปแบบของการประชดประชัน 2. คือการแทงข้างหลัง 3. การแข่งขันแบบเงียบๆ และ 4. การสนับสนุนแบบขอไปที 5 คือ การควบคุมที่แฝงมาในคราบของความห่วงใย 6 คือ การนินทาว่าร้ายลับหลัง 7 คือ การไม่แสดงความยินดีเมื่อคุณประสบความสำเร็จ และสุดท้าย 8 คือ ภาษากายที่ไม่สอดคล้องกับคำพูด คุณสามารถรับมือกับคนรอบข้างได้อย่างมีสติ ลองนำไปสังเกตคนรอบข้างดู แล้วคุณจะรู้ว่าใครคือมิตรแท้ และใครคือศัตรูในคราบมิตร ถ้าคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือมีสัญญาณอื่นที่อยากแชร์ สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยครับ และสุดท้ายหากคุณชอบคลิปเรื่องราวแนวคิดแบบนี้ แล้วรู้สึกว่ามันเปิดมุมมองใหม่ๆ และพร้อมที่จะก้าวข้ามปัญหาต่างๆ ไปสู่โอกาสอันทรงพลังงานที่ดีที่สุด รวมทั้งปลดล็อกศักยภาพชีวิตของคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องคิดใหญ่พวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และเคล็ดลับจิตวิทยาอันลึกซึ้ง แนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนทัศนคติไปสู่ความมั่งคั่งมั่นคงในทุกๆ ด้านของชีวิต ขอให้ผู้ฟังจงโชคดี สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ